สามสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ เมื่อเครียดจากการอกหัก หนึ่ง ฟังเพลงเศร้า ฟังเพลงเศร้าซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น การที่เราฟังเพลงเศร้าเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรา เราฟังเยอะขึ้นเราก็เดินเข้าไปลึกขึ้น ฟังเยอะขึ้นเราก็เดินเข้าไปลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้นเรื่อยๆ ฟังเยอะๆเนี่ยเราก็ออกจากความเศร้าไม่ได้ เราก็ติดอยู่ในท่านอยู่อย่างนั้น เราก็ไปไหนไม่ได้สักที ชีวิตมันก็ไปต่อไม่ได้สักที มันก็เศร้าอยู่อย่างนั้นนะคะ สองก็คือยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข กินเหล้าเข้าผับอะไรต่างๆนะคะ การกินเหล้าเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่เสียสติพูดไม่รู้เรื่อง เสียเงิน แทนที่จะเอาเงินนั้นมาพัฒนาตัวเองมาซื้อสิ่งที่มีประโยชน์ ซื้ออาหารดีๆ มันทำให้ชีวิตไปต่อได้อีกไกลเลยนะคะ สามก็คือประชดชีวิต ฆ่าตัวตายอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ แทนที่เราจะทำแบบนั้นเนี่ย เราอะสามารถทำให้ชีวิต มันเป็นการจบปัญหาโดยที่อาจจะเศร้าซึมเศร้าตามคนที่ฆ่าตัวตายไปด้วยซ้ำไปนะคะ แทนที่เราจะทำแบบนั้นเนี่ยเราลงคอร์สเรียนพัฒนาตัวเองต่างๆ เอาเงินที่มีทำชีวิตให้ดีขึ้น ชีวิตของเรามันสามารถไปต่อได้อีกไกล แล้วชีวิตของเรามันก็สามารถดีขึ้นได้อีก เยอะเยอะกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำเผลอๆเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จ ชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมดยุคแล้วนะคะ ที่จะประชดชีวิตฆ่าตัวตายนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย